สวัสดีค่ะ มาพบกับติ๊กเหมือนเช่นเคยนะคะ ติ๊กพาทุกท่านมาชมข้าวเหนียวไก่น้อยที่บ้านสวนโคกหนองนาค่ะ ฤดูการทำนาปลูกข้าวที่บ้านสวนโคกหนองนาก็ได้ปลูกเป็นข้าวเหนียวไก่น้อยนะคะ ที่ปลูกไว้ที่สปป.ลาว ที่นี่ก็มีการปลูก มีการออกรวงให้เห็นให้ชมกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ ในแปลงข้าว บ้านสวนโคกหนองนาในบริเวณตรงนี้ ก็ได้ปลูกเป็น ข้าวเหนียวไก่น้อย ข้าวเหนียวไก่น้อยลักษณะโดดเด่นของเขา ก็จะมีการ ออกรวงไวกว่า ข้าวหอมมะลิ ของเรานะคะ ข้าวเหนียวไก่น้อย ที่ปลูกไว้ที่บ้านสวนโคกหนองนานี้ มีการออกรวง นกก็จะเข้ามาจิกมากินนะคะ เพราะว่าเป็นข้าวที่ออกรวงไว นกกาก็มาเห็นก็จะมาจิกมาทำลาย ที่บ้านสวนโคกหนองนาเลยได้ขึงเชือก ล้อมรอบบริเวณ ในที่แปลง ข้าวในบริเวณตรงนี้นะคะ การปลูกข้าว ในแต่ละปีก็ ต้องมีการดูแล เป็นอย่างดีเลยนะคะ เนื่องจากศัตรูร้ายของ ช่วงนี้ก็จะเป็นนกนะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวไก่น้อยนี้จะออกรวงไวมาก นกก็เลยสนใจมาจุดตรงนี้นะคะ ข้าวเหนียวไก่น้อยเป็นข้าวชนิดพันธุ์ที่ นำมา รับประทานแล้วมีรสชาติที่อร่อยนะคะ สำหรับที่บ้านสวนโคกหนองนาก็ นำมาปลูกไว้ที่แปลง ที่นี่นะคะ การออกรวงของเขาก็ดีเลย ออกรวงให้เห็นเยอะเลยนะคะในช่วงปีนี้ เป็นข้าวเหนียวที่ นิยมปลูกกันอีกชนิดพันธุ์หนึ่งนะคะ ติ๊กพาลงนาที่บ้านสวนโคกหนองนากันค่ะ จะได้เห็นการออกรวงของข้าวชนิดพันธุ์นี้นะคะ ข้าวเหนียวไก่น้อยนี้ก็ซื้อเมล็ดพันธุ์ของเขามาในจำนวนที่จำกัดนะคะ ก็มีราคาที่แพง การปลูกอันนี้ก็เป็นปีที่2แล้วที่บ้านสวนโคกหนองนานะคะ ปลูกเพื่อที่จะกินเองนะคะ เพราะว่าเป็นข้าวเหนียวชนิดพันธุ์ที่เหนียวและก็หอมอร่อยเลยนะคะสำหรับข้าวเหนียวไก่น้อยนี้ เป็นข้าวชนิดพันธุ์ที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งนะคะ การออกรวงของเขาก็จะยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ข้าวเหนียวไก่น้อยที่บ้านสวนโคกหนองนานี้ก็เริ่มแทงออกรวงกันเยอะเลยนะคะ จากปีที่ผ่านมาติ๊กก็ได้พาทุกท่านมาชมข้าวเหนียวไก่น้อยที่นี่นะคะ ก็ปลูกไว้เป็นแปลงในที่บ้านสวนโคกหนองนานะคะ ข้าวเหนียวไก่น้อยนี้เป็นข้าวชนิดพันธุ์ที่หอมอร่อย เวลาหุงและเวลานึ่งนะคะ เป็นข้าวที่ปลูกที่สปป.ลาว ส่วนมากบ้านเราก็ไม่ค่อยจะปลูกกัน แต่ปัญหาที่พบในการปลูกข้าวเหนียวชนิดพันธุ์นี้ ก็คือว่ามีนกมารบกวนนะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวไก่น้อยนี้จะเป็นข้าวเหนียวชนิดพันธุ์ที่ออกรวงไวนะคะ ระยะเวลาในการออกรวงก็จะเร็วมากเลยนะคะ เลยทำให้นกมารบกวน ฝั่งนี้ก็จะขึงเชือกฟางไว้นะคะ ไม่รู้ว่าจะป้องกันได้ขนาดไหนนะคะ การออกรวงของข้าวเหนียวไก่น้อยก็ มีลักษณะที่รวงใหญ่เลยนะคะ เราก็ได้เห็นถึงการออกรวงของข้าวเหนียวชนิดพันธุ์นี้แล้วนะคะ ก็เป็นชนิดพันธุ์ที่น่าสนใจปลูกอีกชนิดหนึ่งขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ